น้องปีใหม่ไฟเขียวให้แม่แอฟมีแฟนได้แล้วล่ะค่ะ เอ็นดูในความน่ารักของน้องปีใหม่บุตรสาวแม่แอฟทักษอรนะคะ ที่เจ้าตัวในคอย support แม่อยู่ทุกเรื่อง ก่อนหน้านี้แอฟเองเผยในรายการสามแซ่บถึงความน่ารักของบุตรสาวอย่างน้องปีใหม่ ไม่ใช่จะเชียร์ให้แม่แอฟใส่ทูพีซไปทะเลด้วยกัน ชอบให้ใส่ชุดเป็นเพื่อนกัน แนวๆนั้นแต่ไม่ติดอะไรแม่ติดที่ว่าแม่หนาวทะเลเมืองไทยน่ะแต่แม่หนาวถามเรื่องลูกสาวเชียร์แม่ให้มีแฟนมีหนุ่มๆข้างได้ไหมแอฟกล่าวบอกว่า ก่อนหน้านี้เองเนี่ยเขาจะพูดเรื่องอยากมีน้องนะ เราก็บอกว่ามีน้องเนี่ยเป็นไปไม่ได้ แม่อยู่กับหนูทุกวันจะมีน้องได้ยังไง ตอนหลังเขาก็ไม่ได้พูดเรื่องมีน้องบางทีเขาก็อยากจะบอกให้บอกว่าหม่ามีมีแฟนบางทีเนี่ยเขาก็เล่นอะไรสมมุติของเขาน่ะคือเพิ่งเมื่อวานนี้เลยเขาก็บอกหม่ามีไปกับแฟนนะหนูจะดูแลเองหนูจะเลือกชุดจะจัดของให้หม่ามีไปเดทกับแฟนเมื่อถามว่าตอนนี้เนี่ยมีใครเข้ามาคุยยังแอฟบอกว่าตอนนี้รออยู่ประเทศยังไม่เปิดถามว่าชอบต่างประเทศหรอแอฟก็พูดติดตลกอีกว่าก็ไม่เท่าไหร่เมื่อวานคือลูกถามหม่ามีถ้ากงยูล่ะแล้วหม่ามีจะนามสกุลอะไรถามว่ากงยูนามสกุลอะไรเอ็นดูความน่ารักของน้องปีใหม่ไปอีกก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ต้องบอกเลยนะคะว่าสาวน้อยของเราเนี่ยดูแลคุณแม่เองได้อย่างดีมากๆเลยแหละค่ะ